พยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชาวบ้านตาดำๆค่ะ มาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม โดยเป็นรายงานจากกรมอุตุนิยมวิทยา สำหรับพยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม จนถึงเวลา หกนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ทำให้บริเวณดังกล่าว มีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่ง ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้ สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือบริเวณทะเลอันดามันเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งต่อไปอีกหนึ่งวันค่ะ ส่วนพายุไซโคลนอำพันได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุโซนร้อนแล้ว โดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณประเทศบังคลาเทศ พายุนี้กำลังเคลื่อนตัวทางทิศเหนือค่อนทางตะวันออกเล็กน้อย และมีแนวโน้มอ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันในระยะต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศแยกแต่ละภาคค่ะ ภาคเหนือมีเมฆมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง และตาก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองบัวลำพู อุดรธานี หนองคาย บึงกาฬ สกลนคร และนครพนม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรี กาญจนบุรี นครปฐม อุทัยธานี สุพรรณบุรี ชัยนาท และนครสวรรค์ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพและปริมณฑล มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสามสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบห้าถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก หรือภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย มีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร และสุดท้ายนะคะ ภาคใต้ฝั่งตะวันตก หรือภาคใต้ฝั่งอันดามัน มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง ส่วนมากบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่จังหวัดกระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงประมาณ สอง เมตรค่ะ นี่ก็เป็นพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ออกประกาศเมื่อเวลา ห้านาฬิกาค่ะ โดยสรุปวันนี้นะคะ ทั่วทุกภาคค่ะ จะมีเมฆเป็นส่วนมากนะคะ กับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ โดยส่วนมากก็จะอยู่ที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะ ประมาณร้อยละหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นพยากรณ์อากาศ เจ็ด วันข้างหน้านะคะ กรมอุตุได้มีการคาดหมายลักษณะอากาศระหว่างวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคมไว้ดังนี้ค่ะ ในช่วงวันที่ ยี่สิบ ถึง ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ภาคใต้และประเทศไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรง ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ในภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังปานกลาง โดยทะเลอันดามันตอนบนตั้งแต่จังหวัดภูเก็ตขึ้นมา คลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ส่วนในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบหก พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ในขณะที่ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนล่าง และภาคกลาง ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกยังคงมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันก็จะมีกำลังอ่อนลงค่ะ ข้อควรระวังก็คือในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ขอให้ประชาชนบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ระวังอันตรายจากฝนตกหนัก และฝนที่ตกสะสม ที่อาจทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากได้ ส่วนชาวเรือบริเวณทะเลอันดามัน ควรเดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งค่ะสำหรับข่าวสารภัยพิบัติประจำวันนี้นะคะ เราจะไปติดตามข่าวความเสียหายที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลพายุไซโคลนอำพันที่เข้าถล่มทั้งประเทศอินเดียและประเทศบังคลาเทศแล้วนะคะ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่า รัฐเบงกอลตะวันตกของอินเดียที่มีประชาชนหนาแน่น ได้รับผลกระทบจากพายุไซโคลนอำพันซึ่งพัดออกจากอ่าวเบงกอลด้วยลมกระโชกแรงสูงถึง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบ คน หลายพื้นที่ในรัฐเบงกอล ได้รับความเสียหายจากพายุที่รุนแรงที่สุดสายหนึ่งที่พัดถล่มอินเดียในช่วงหลายปีที่ผ่านมาค่ะ หลังจากพายุพัดถล่มบางพื้นที่ในรัฐเบงกอล ได้มีปัญหาสัญญาณการสื่อสารหยุดชะงัก แม้ประชาชนกว่า ห้าแสน คนจะอพยพออกจากพื้นที่แล้ว แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังคงกังวลเกี่ยวกับผลกระทบของพายุไซโคลนอำพันที่อาจจะรุนแรงมากกว่านี้ด้วยฝนที่ตกต่อเนื่อง ยิ่งเพิ่มอุปสรรคให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่ได้ยากมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ในเมืองหลวงของรัฐเบงกอลตะวันตกยังมีลมกระโชกแรงส่งผลให้รถยนต์ประชาชนคว่ำต้นไม้และเสาไฟล้มบางส่วนของเมืองถูกปกคลุมด้วยความมืดเจ้าหน้าที่ระบุว่าบ้านเรือนนับพันหลังได้รับความเสียหายจากพายุที่พัดกระหน่ำอย่างต่อเนื่องส่วนในบังคลาเทศที่อยู่ใกล้เคียงกับอินเดียมีรายงานผู้เสียชีวิตอย่างน้อยสี่คนแม้เจ้าหน้าที่ได้อพยพประชาชนประมาณ สองจุดสี่ ล้านคนไปยังศูนย์พักพิงมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน แห่งในสัปดาห์นี้โดยขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้มีการตัดไฟฟ้าในบางพื้นที่แล้ว โดยพายุไซโคลนมักจะถล่มส่วนหนึ่งของอินเดียตะวันออกและบังคลาเทศค่ะในช่วงเดือนเมษายนและธันวาคมซึ่งจะส่งผลให้ประชาชนต้องอพยพอยู่บ่อยครั้งและทำให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างค่ะ สำหรับเรดาร์สภาพอากาศนะคะณเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสิบนาทีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะคะ ที่แอดมินกำลังทำคลิปอยู่ขณะนี้นะคะตอนช่วงนี้ใกล้เที่ยงแล้วก็เริ่มมีฝนตกบ้างแล้วนะคะในจังหวัดกระบี่ค่ะพังงาแล้วก็สุราษฎร์ธานีนะคะ สุราษฎร์ธานีก็แถวใกล้พนมค่ะ รวมทั้ง ตะกั่วป่าคุระบุรีนะคะ ส่วนบริเวณจังหวัดอื่นๆของภาคใต้ก็ยังไม่ค่อยมีฝนขึ้นนะคะ ไล่ไปดูที่ ส่วนบนนะคะก็มีแถวใกล้หัวหินค่ะมีครึ้มๆบ้างนะคะมีตกบางๆค่ะแล้วก็ภาคตะวันออกทั้งจังหวัดตราดจันทบุรีแล้วก็ระยองค่ะมีฝนตกนะคะบางจุดก็ที่ขึ้นสีส้มก็คือตกหนักค่ะ ส่วนใกล้กรุงเทพมีอาจจะมีคล้ำครึ้มๆบ้างนะคะ ส่วนภาคอีสานนะคะส่วนใหญ่โล่งค่ะยังไม่มีฝนนะคะในช่วงใกล้เที่ยงนี้ ส่วนภาคเหนือนะคะ ก็มีเริ่มมีฝนตกบ้างที่จังหวัดลำปางเชียงใหม่ค่ะแล้วก็บางส่วนของจังหวัดตากแม่ฮ่องสอนค่ะ โดยสรุปก็ประมาณนี้นะคะช่วงบ่ายปกติแล้วก็จะมีฝนตกเพิ่มขึ้นมากกว่านี้อีกค่ะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของพยากรณ์อากาศประจำวันนี้นะคะแล้วกลับมาพบกับพยากรณ์อากาศประจำวันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
หากชอบคลิปนี้และอยากให้มีคลิปต่อๆไป อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ด้านล่างเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ